นี่อย่าเลย
ลูกพี่เพิ่นบ่ทันได้ลุกบ่เนี่ย
ยัง ลุกแล้วเพิ่นก็สิอ้อนนะบัดน่ะ
อ้อน อยากอาหารเพิ่นน่ะ
อย่า อย่า ไม่เอานะนิกกี้ คอยดูนะปู่นะ
จะหาจังหวะ จะหาจังหวะ
จะหาจังหวะ
อย่ารีบไปหลอกไปทางโน้นก่อน
ไม่เอา เสือ เสือเข้าไป
พี่นิกมานี่ พี่นิก
นั่น โน่น โน่น โน่น
พี่นิกมานี่ นี่ นี่ นี่
โน่น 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 ไปกินอะไร โน่น โน่น โน่น
พี่นิก มานี่ มานี่แล้ว
นี่ ไปทางนี้
ฉลาดไง นี่ นี่ เอาขนมให้ พี่นิก เอ๊ะ ต้องเอาขนมไปหลอก ต้องเอาขนมไปหลอก พี่นิก ขนม ขนม นี่ นี่ ขนม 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 น่ากินจังเลย ขนมน่ากินจังเลย นี่ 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 อยู่นี่ เดี๋ยวพี่เสือบอกให้
โอ้ย
เย้ ขนมอร่อย ของโปรด ของโปรด
อ้าว นี่เลย
เย้ พี่นิกได้กินขนมของโปรดแล้ว
นี่นะคะ
ราคาเพิ่นก็
อ้าว กินขนม พี่นิกกินขนมอยู่นะครับ
ดูเพื่อนๆ ดิ แต่ตัวนี้อันตรายนะ ตัวนี้ไม่น่าอยากให้มันอยู่ด้วยหรอกตัวนี้
พี่นิกกินขนมนะฮะ พี่นิกกินขนมเพลินเลยทีนี้นะฮะ
ไม่ได้
ลืมว่าอยากออกไปแล้วนะฮะ ลืมว่าอยากออกไปแล้ว อร่อยจังเลย ขนมอร่อยจังเลย
โอ้ย
อ้าว ทำยังไงดีทีนี้ ปู่ออกไปแล้ว อ้าว ไม่ทันปู่เสียแล้ว พลาดแล้วเรา พลาดแล้วเรา
เสียโง่เร็วเลยสิ
<laughs> เสียโง่แล้ว
เสียโง่ใช่ไหมปู่ โอ้ย พี่นิกเอ้ย ไม่ทันแล้ว พี่นิกเอ้ย
เสียโง่เลยว่าซั่นนะ
ยังไม่ถึงเวลาออก อย่าเพิ่งออก พี่นิกอะ
ไม่ได้เลยนะนิกนะ
อ้าว ปู่บอกเสียโง่เสียแล้ว
นี่นะคะ
ขนมหนึ่งอัน อดได้ออกมาซิ่งเลย
กินแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
โอ้โห กินแล้วเหรอ
ให้ขนมกินแล้ว ให้ขนมกินแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ปรากฏการณ์การแกล้งพี่นิกสำเร็จแล้วนะครับผม สวัสดี FC จากญี่ปุ่นนะครับผม สวัสดีเช้าเช้าน้องเสือนะฮะ รับชมจากญี่ปุ่นมากดไลค์ให้แล้วนะฮะ ขอบคุณครับ แอดหนิง ลูกพี่นิกนะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะครับผม คุณชูเด้นะฮะ กดให้น้องเสือจาก USA นะฮะ ขอบคุณครับนะฮะ เมื่อก่อนน้องเสือยังไม่มา ตอนมีแขกมามากๆ เจ้านิกฉลาดมาก รับส่งแขก โอ้ น่ารักมาก ตอนนั้นพี่เสือยังไม่มาเนาะนะครับ
นิกกี้
ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม อยู่กับเสือพาไป แล้วก็กระโดดไปที่เสือพามาด้วยนะครับผม
นะคะ ปูใส่บาตรนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเนาะ นิกกี้ นิกกี้ก็อยู่นู่น
พี่นิกอยู่นี่ ยังไม่ถึงเวลาออกครับ ยังไม่ถึงเวลาออก
ป้อนเลย
ยังไม่ถึงเวลาออกนะฮะ
เอาอาหารใหม่เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่อนนะ
เอาอาหารใหม่มันเลย อาหารที่นี่ก็
ปล่อยเลย นี่นะคะเราวันนี้เรามีข้าวเหนียวนะคะกับขนมนี่นะคะ สาธุสาธุด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ขนมก็จะเอาขนมมาให้แล้วจะเอาอาหารมาให้นิกกี้เลยนะคะ
<laughs> รอแป๊บหนึ่งลูก
อยู่ทั้งคืนแล้วเนาะ
ยังออกไม่ได้นะ ตอนนี้รอเขาไปทำงานรอ
เป็น
เอาน้ำให้ก่อนจะเอาน้ำให้ก่อนนะคะ
เขาไปเรียนหนังสือก่อน ถึงจะออกมาได้
เรียกน้ำให้ก่อนนะคะ
ตู้เขาตก
ด็อกแดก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 
ใส่หางดุกดิกดุกดิก
ลุกดิกลุกดิกกินน้ำไหมคะ
ด็อกแดกไม่ทันเลยเมื่อกี้เลย ด็อกใหม่
<laughs>
ด็อกแดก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 
โอ้ เห็นไปเบิดเลยนะปูเลย
อืมอ้าว และอาหารมาป้อนถึงที่แล้ว
ยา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 
ยายนี่
ยายา
ยายนี่นี่ จะเข้าไปอยู่ต้องเขาหลบไป
อันนี้เลยนี่เลย เลย
กินไปเลย
กินไปเลย
เลยการแบบ
เลยจ้ะ
<laughs>
อยู่นั่นแหละจักหน่อยถึงจะออก พระไปก่อน
ไม่ถ้า8 โมงก่อนค่อยเอาออก
อือหือกินอย่างอร่อยอร่อยนะเคี้ยวกรึบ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 
8 โมงกว่า
เขา
กรึบ
เพราะว่ามันไล่รถไง
ไป เขาไปโรงเรียนวิทย์ครับ
ไปโรงเรียนวิทย์กัน